สาม
ถามเลยพี่อ๋อ
ของปีครับ
ยังไม่ได้ถาม
ฮะ
ของปีนะครับ
ช่างมัน
ตัวที่เท่าไหร่ของปี
ไม่เป็นไรเอาเรื่องผลิตภัณฑ์เอาเรื่องนี้แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเรื่องสัมภาษณ์
เอาเรื่องนี้แหละ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
สำคัญ
ได้ครับ
ไปแล้วนะ
อ่ะ
5 4 3 2 1
อ้าวกลัฟจ๋าไวต้าเนเจอร์พาร์ทค่ะยังไงครับวันนี้
ใช่ครับผม วันนี้เราก็มางานเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับผมของทาง Vita Nature Plus ก็เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของ Vita Nature Plus ด้วยก็ดีใจมากๆเลยที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Vita Nature Plus ได้มาเป็นครอบครัวของ Vita Nature Plus ครับดีใจมากๆ
ครับมันดีต่อจุดไหนบ้างฮะส่วนไหนบ้าง
โอ้ทุกส่วนของร่างกายเลยครับผมเพราะทาง Vita Nature Plus เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด4ผลิตภัณฑ์นะครับผมตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นลูทีนและซีแซนทีนที่ช่วยบำรุงเกี่ยวกับเรื่องสายตานะครับผมก็มี Black Sesame Oil ที่ช่วยเรื่องกระดูกไขข้อต่างๆนะครับผมแล้วก็มี ยินเอ็กซ์ไนที่ช่วยชะลอความอ่อนเยาว์อ่อนวัยแล้วก็ช่วยทำให้เราสดชื่นกระปรี้กระเปร่าในระหว่างวันด้วยแล้วก็
เอา
มีอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งใช่
ใช่ครับ มีอีกตัวนะผมตีพลาติโชนครับผมตัวนี้เนี่ยจะช่วย refresh ร่างกายของเราและกันสำหรับใครที่หลายๆคนที่ใช้ร่างกายหนักเนี่ยก็เหมาะกับตัวตีพลาติโชกตัวนี้มาก
ทุกตัวมีส่วนผสมของผลิตธรรมชาติหมดเลย
ครับผม ใช่ผมตัวเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติทั้งหมดเลยครับผมไม่ส่งผลอันตรายต่อร่างกายแน่นอน
เห็นว่าเมื่อกี้มีแบบจะเอากลับไปฝากแม่ด้วยตอน
เอากลับไปแล้วครับ เอากลับไปตั้งแต่วันท้ายแล้ว
แต่ตัวไหนที่กลัฟชอบที่สุดอ่ะสำหรับตัวกลัฟเอง
ใช่ครับ ถ้าตัวที่ผมรู้สึกว่ามันตรงกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตผมให้เป็นตีพลาติโชกแล้วกันเพราะว่ามันเราใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะและเราทำงานค่อนข้างเยอะครับผมเรารู้สึกว่าถ้าเกิดทำให้ร่างกายเราสดชื่นหรือว่ามีอะไรมาช่วยบำรุงร่างกายให้ร่างกายเราสดชื่นเนี่ยมันก็น่าจะดีครับผม
มันทานง่ายไหมเวลาทาน
ทานง่ายครับผมก็เป็นเม็ดแคปซูลปกติเลยครับผม
ต้องทานยังไงเช้าเย็นหรือว่าก่อนนอนหรือยังไง
ก็ สะดวกทานเท่าไหร่ก็ทาน
ก็ทานได้เลย
ครับผมใช่ใช่
ไม่จำเป็นว่าจะต้องฟิกเวลา
ถูกต้องครับผม
ฝากหน่อยฝากหน่อย
ฝากหน่อยสำหรับ
ได้ครับผมก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ Vita Nature Plus ทั้ง4ตัวที่ผมได้พูดไปตะกี้นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะมีตัวช่วยดีๆนะครับผมมีเพื่อนดีๆนะครับผมในการช่วยทำให้สุขภาพร่างกายทุกคนแข็งแรงตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมก็ขอฝาก Vita Nature Plus ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
โอเคครับเอาครับช่วงนี้ไปทุกที่ต้องมีกลัฟ
ครับ
เป็นไงช่วงนี้ฮอตไม่อยู่เอาไม่อยู่แล้วความฮอต
ฮอตไม่หยุด
ก็ฮอตนะครับร้อนมากช่วงนี้ ก็นั่นแหละ
ไม่ตามบินบอกตามรถไฟฟ้ามีแต่กลัฟตลอดเลยเป็นยังไงครับปีนี้
ก็นั่นแหละครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆแบรนด์ต่างๆ และกันแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่ สนับสนุนแล้วก็เห็นศักยภาพในตัวผมแล้วก็รับเลือกให้ผมได้ไปทำงานในแบรนด์ต่างๆของพี่ๆเขาทำให้ทุกคนได้เห็นหน้าผม
ครับ
เยอะขึ้นด้วย
กับทุกมุมเมืองเวลาไปจะเห็นกลัฟเวลาขับรถผ่านแล้วเห็นรูปเตเป็นรูปความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
<laughs> ก็เขินๆนะยิ่งถ้าเกิดยิ่งป้ายยิ่งใหญ่ยิ่งเขินนะ
เออ
ใช่มันไม่ชินเท่าไหร่
อืม
คือทำงานมา 4-5 ปีเห็นหน้าตัวเองบนป้ายหรือว่าในทีวีในอะไรก็ยังไม่ชินอยู่ดีครับ
แต่ก็ยังมีงานทั้งไทยและต่างประเทศ
ใช่ครับผมก็ถ้าช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาทำงานที่ต่างประเทศอีกแล้วก็เดี๋ยวจะมีบินไปที่แฟนมีตที่ประเทศญี่ปุ่นช่วงประมาณต้นเดือนหน้าด้วยครับ
เรียกว่ายังรับทรัพย์จุกๆเลย
ก็เรื่อยๆแล้วกันครับผมเอาจริงๆเราก็ไม่ได้เร่งรีบหรือว่าจะต้องหาเงินอะไรขนาดนั้นครับผมแล้วก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ทำอะไรทำทุกอย่างให้มันมีความสุขให้มัน happy ไป
อย่างญี่ปุ่นนี่เหมือนเคย
เคยนับไปไหมว่าเคยนับไปไหมว่าปีนี้เข้ามากี่ตัวทั้งหมด
ก็ ถ้า2-3ครับประมาณ
อย่างที่ญี่ปุ่นนี่เหมือนเคยไปแล้วป่ะครับหรือว่า
ใช่ เคยไปครับญี่ปุ่นไปบ่อยมากครับผมแต่ว่าปีนี้จะเป็นครั้งแรกที่ได้กลับไปในปีนี้แล้วกันครับ
เออ อืม
เตรียมตัวยังไงบ้างคะเพราะแฟนคลับเราที่นู่นค่อนข้างเยอะ
โอ้เตรียมตัวยังไงเหรอครับก็รอบนี้อาจจะต้องเตรียมตัวเยอะกว่ารอบอื่นๆแล้วกันครับผมเพราะว่ารอบอื่นๆที่ผ่านมาเนี่ยผมอาจจะไปในฐานะ fan meeting หรืออะไรพวกนี้แต่ครั้งนี้เราอาจจะเป็น feel แบบ มีความเป็นคอนเสิร์ตมากขึ้นยิ่งมาหน่อยครับผมโชว์อะไรต่างๆเราก็ต้องอาจจะอยากให้มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นหรือว่าให้ทุกคนได้สนุกกับเราไปมากยิ่งขึ้น
คือส่วนใหญ่มันจะเน้นไปทาง fan con เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมจะเป็น feel fan con เลยครับผมก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนได้มาสนุกกันแล้วก็อยากให้มันมีความเต็มรูปแบบมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วกัน
เตรียมเพลงมากี่เพลงครับ
บอกได้ไหมครับได้ก็ประมาณ10ประมาณ10
<laughs> เออเป็น 10เลยโอ้ย
ประมาณ10 ครับ ใช่ครับผมเพราะอย่างที่บอกเราจัดเป็นไม่ใช่ fan meeting แล้วไงครับผมมันเป็น feel เหมือน fan con แล้วเราก็เลยอาจจะต้องมีจำนวนเพลงที่เยอะขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นเพลงที่ทุกคนแบบสนุกกับมันได้มากยิ่งขึ้นด้วย
จะมีแบบภาษาญี่ปุ่นเข้ามาเกี่ยวหน่อยไหม
ไม่รู้ครับ ไม่มี <laughs> ไม่รู้
ไม่มีหรือไม่บอก
แล้วเดียว
ไม่
ไม่มี <laughs> อะอย่างกลัฟเองสัดส่วนในงานปีนี้อยู่ที่ไทยเป็นหลักเยอะกว่าหรือว่าต่างประเทศเยอะกว่า
ครับ ถ้าช่วงนี้ในปีนี้ก็จะที่ไทยเยอะกว่าครับผมเพราะว่าอย่างเมื่อช่วงประมาณปีที่แล้วเราลุยต่างประเทศเยอะมากพอมาปีนี้ปุ๊บเราก็อยากจะมากลับมาโฟกัสงานอะไรต่างๆในประเทศไทยด้วยแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ไปต่างประเทศก็ยังไปได้อยู่นะ
แต่ที่จริงพอเสร็จจาก fan meet เดือนที่แล้วเดือนถัดไปก็เป็น
ได้
fan meet ที่แบบว่าจะต้องไปรวมกับสามประเทศเลยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับผมอันนั้นก็เป็นเรียกได้ว่าเป็น big project เลยแล้วกันครับผมก็ทั้ง ประเทศไทยประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศเกาหลี
ฮะ
ใช่ครับผมเราก็ได้ตัวแทนทางฝั่งเกาหลีมาแล้ว
อ่า
ได้ตัวแทนทางฝั่งไทยมาแล้วก็คือผมแล้วก็
ฟัง
ทางฝั่งญี่ปุ่นยังไม่ announce ออกมาครับผมงั้นก็ฝากทุกคนรอติดตามแล้วก็รอเป็นกำลังใจให้ผมในโปรเจกต์นี้ด้วยเพราะว่าคนที่ผมมีโอกาสได้ไปร่วมงานด้วยก็คือเป็นระดับแบบ legend ของวงการ K-pop เลยก็ดีใจมากๆครับผม
เออจริงๆแล้วโปรเจกต์นี้มันมาได้ยังไงครับกับการที่แบบรวมสามประเทศรวมเวทีเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะเป็นจากทีมหลังบ้านนั่นแหละครับผมเขาก็คงอย่างที่ผมบอกพี่ๆเขาคงอาจจะเห็นศักยภาพอะไรบางอย่างในตัวผมที่คิดว่า ไปตรงนี้จะได้ไม่อายเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็ไปแล้วทำให้เต็มที่แหละ
เอองั้นเราต้องเตรียมตัวหนักเลยสิสำหรับการจะไปเจอ
นั่นแหละ หนักครับต้องหนักเลยครับผมเพราะว่าผมคิดว่าคนที่มาร่วมโปรเจกต์เนี้ยน่าจะต้องเป็นคนที่เป็นศิลปิน ที่มีความเข้มข้นกันอยู่แล้วเราก็คงจะต้อง active ตัวเองให้มากยิ่งขึ้น
ภาษาเรื่องภาษานี่ก็ต้องอย่างหนักเลยสิครับจนแบบ
ก็สุดๆครับ ก็ ฝึกเยอะครับ
กดดันไหมกดดันไหมระดับ
กดดันไหมก็กดดันนะเพราะว่าเอาจริงๆมันก็จะเรียกว่าเป็นเหมือนตัวแทนก็ไม่ผิดผมว่า มันก็แอบยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ไม่อยากให้ทุกคนผิดหวังแล้วกัน
คือเราเป็นตัวแทนคนไทยเลย ศิลปินไทยเลยที่ขึ้นเวทีนี้
ก็ ใช่เพราะมันมีไปคนเดียวไง มันก็เลยแบบแอบตื่นเต้น ใช่ครับ
แต่ก็ภูมิใจเนาะ
ใจนะ
ภูมิใจภูมิใจมากครับภูมิใจมากที่มีโอกาสได้ไป กระทบไหล่กับคนที่แบบเป็นศิลปินจริง ๆ ที่แบบเป็น legend จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราก็เป็น Legend of Thailand เหมือนกันไง
โอ้ยยังไม่ขนาดนั้นครับ เรายังเป็น beginner อยู่ครับผม
โอ้ยระดับก็เป็น
ใช่ใช่ใช่
beginner แล้วเหรอลูก
<laughs> ครับ
อ่ะกับคอนเสิร์ตใหญ่ที่งานใหญ่อีกงานหนึ่งที่เราจะได้เจอที่ประเทศไทย
ครับผม
คอนเสิร์ตของดวงใจเทวพรหม
ใช่ครับผมก็ เมื่อวานก็มีโอกาสได้ไปถ่าย teaser ไปถ่ายตัวอย่างแล้วก็ถ่ายโปรโมทของคอนเสิร์ตครั้งนี้ ไม่ใช่คอนเสิร์ตละกันใช้คำว่าเป็น fan con เหมือนกันครับผมใช่ครับผมเพราะว่า
เอาไป fan con เหมือนกัน
ทางพี่ๆผู้ใหญ่ของทางช่อง3เนี่ยเขาอยากจะให้งาน fan con ครั้งเนี้ยพี่ๆแฟนคลับทุกคนเขาได้มีส่วนร่วมขึ้นมาเล่นเกมขึ้นมาเล่นกิจกรรมอะไรกับนักแสดงด้วยเขาก็เลยเปลี่ยนรูปแบบให้กลายเป็น fan con ใช่ครับผม
จะเห็น รูปแบบหมายถึงว่าแต่ละคู่แต่ละคู่จะมีโชว์อะไรเป็นพิเศษยังไง
ก็อาจจะได้เห็นโชว์อะไรต่างๆ มากมายหรือว่าอาจจะได้เห็นโชว์ที่แหวกแนวหรือว่าอาจจะฉีก ไปเลยจากหลาย ๆ คนนะครับผมยังก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับว่าจะมีเพลงอะไรบ้าง แล้วก็จะมีร้องกับใครบ้างอะไรยังไงบ้าง ก็คิดว่าทุกคนน่าจะถูกใจ
อย่างคู่ของเรามีเตรียมที่คิดไว้ในใจไหมว่าอยากจะได้โชว์แบบไหนอะไรยังไงี
มีครับม ที่คุยแล้วก็มีที่ประชุมกันไปเมื่อวานแล้วด้วยครับว่าแต่ละคนเนี่ยอยากจะได้เป็นแนวไหน อยากจะทำออกมาแนวไหน ผมก็เสนอไอเดียของผมไปเรียบร้อยเลยครับ แต่ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าไอเดียนี้มันจะสามารถต่อยอดไปได้มากน้อยแค่ไหน
แต่ก็แฟนๆก็คือเซอร์ไพรส์แน่นอนงาน
ใช่ครับผมคิดว่านะครับ
อ่ะ
คิดว่าสนุกแน่นอน แต่เซอร์ไพรส์ไหมไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะสนุกแน่นอน
แล้วมี guest เพิ่มเติมไหมคะสำหรับคู่ของ
guest เพิ่มเติมน่าจะไม่มีนะครับ
ก็คือตัวเรา
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวรอฟังannounce official อีกทีแล้วกันครับผม
กราฟฟ้ามันมีอีกอันนึงเหมือนมีเพจอ่ะมันไปโยงอะค่ะเหมือนแบบว่าพระเอกช่องไม่ดัง แล้วก็แบบอยู่เพราะเกรงใจผู้ใหญ่อะไรเงี้ยคนก็เลย
ครับ ผักเนี่ย
โยงว่าเป็นกลัฟหรือเปล่า
อะไรนะครับ
คนก็โยงมาเป็นเรา
อ๋อคนโยงว่าเป็นผม
เออ
ไม่นะครับก็ไม่ได้มีความรู้สึกหรือมีอะไรแบบนั้นเลยเพราะว่าเอาจริงๆพี่ๆทุกคนที่เรามีโอกาสได้เจอพี่ๆผู้ใหญ่ในช่องเนี่ยทุกคนก็คือน่ารักน่ารักอยู่แล้วเรามีโอกาสเจอก็ได้คุย happy ทุกอย่างครับผมไม่ใช่
กับผู้ใหญ่ก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนกับเพราะว่าเขาไปโยงกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่แบบมีปัญหาเรื่องกีฬาสี
อ๋อไม่ครับไม่ <laughs> ไม่ครับไม่มีครับผม happy ดีครับผมอย่างเมื่อวานผมก็เพิ่งเจอพี่ดิวไปผมก็มีโอกาสได้คุยกัน happy ทุกอย่างทุกอย่างโอเคครับ
แต่หลังจากที่มันเกิดดราม่าแฟนคลับค่อนข้างที่จะ support เรา จากแบบป้ายเป้ยอะไรแบบ support เราเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกยังไงบ้าง
ทำไมนะครับ อ๋อรู้สึกไงที่แฟนคลับ support ใช่ไหมครับผมก็ดีใจดีใจมากๆที่ พี่ๆแฟนคลับเขาเอาจริงๆเขาก็ตามเรามาประมาณปีนี้เข้าประมาณปีที่5แล้วก็เรียกได้ว่าอยู่กันมาค่อนข้างนานแล้วพี่เขาก็คือสนับสนุนเรามาตั้งแต่ปีแรกจนถึงตอนนี้พี่ๆเขาก็ยังสม่ำเสมอ ทุกๆครั้งจนถึงทุกวันนี้เราก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่รักเรามากขนาดนี้ดีใจมากๆครับ
อย่างกลัฟเองงงไหมลูกเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนมันไม่น่าจะโยงมาเป็นเราแต่สุดท้ายหลายคนก็โยงมา เป็นหนุ่ม
อ๋อ
ในเรื่องที่แบบ
โยงมาเป็นเราเหรอ ก็ไม่ผิดที่คนจะโยงมันก็เป็นสิ่งของเขาแหละครับผมแต่ว่าเราผมว่าเรารู้ตัวเองรู้เบื้องหลังรู้เบื้องลึกรู้หลังบ้านรู้อะไรทุกอย่างอยู่แล้วว่ามันเป็นอะไรยังไง
เราก็ ignore มันได้นะ
อะไรนะครับ
เราก็ ignore ก็มองข้ามมันได้
ไม่ใช่ก็มันไม่ใช่ครับ
เหมือนสมัยนี้เรายังมานั่งอ่านกับทูพันทิปอะไรอย่างนี้ไหมเพราะมันจะมีคนก็ไปตั้ง
อ๋อพันทิป อ๋อพันทิปเขายัง
ยังอยู่
อยู่ โอ้
อันนี้มันตามเพจตามอะไรอย่างเงี้ยที่เขามา
มันคงกระพันมากอยู่นานมากเลยนะครับพันทิปเนี่ย ตั้งแต่ผมเด็กๆครับก็เอาจริงๆเรา ไม่ได้เข้าไปอ่านแล้ว
ไม่อ่านคนนี้อยู่
ใช่ใช่เพราะเราไม่ค่อย
เสพ
คือเขาเรียกเรา
ครับไม่ค่อยเสพดราม่าใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถ้าเข้าไปในพันทิปเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะต้องใช้เวลาในการดูหรือในเวลาในการอ่านข้างในนั้นค่อนข้างเยอะและซึ่งเราทำงานแข่งกับเวลาครับเราก็จะเน้นเป็นแบบ X บ้าง IG บ้างที่มันแบบสื่อข่าวสารได้รวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยผมถ้าไปนั่งพันทิปต้องไปนั่ง search อีกเลยก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไปดู
จริงๆแสดงว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร happy กับการที่อยู่
ก็จริงๆถ้ากับเรื่องดราม่าทุกๆอย่างที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่าเรารู้ตัวเอง มากที่สุดละกันเรารู้ตัวเองว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงเรารู้ว่าตัวเองว่าควรจะจัดการกับเหตุการณ์นี้ยังไงอยู่แล้วเพราะว่าบางทีเราก็เลยอาจจะไม่ได้สนใจมันมากเท่าไหร่ครับผมสำหรับดราม่า
โตขึ้นจากแต่เดิมไหมคะ
อะไรนะครับ
ดราม่ามันทำให้เราโตขึ้นจากแต่เดิม
อู้โตโตมากโตมากครับผมทำให้เราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วกันครับผม ทำให้ภูมิต้านทานเราดีมากยิ่งขึ้น ครับ
อย่างกลัฟเองก็มีงานต่อเนื่องเลยถูกไหมคะเพราะว่า
ใช่
หลังจากตัวนี้เราก็จะมีละครอีก
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวจะมีละครที่กำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้อีกด้วยครับผมก็ฝากติดตามด้วยก็เป็นละครสนุกๆแล้วกันครับผมฝากติดตามด้วยครับ
แต่ที่แฟนคลับเขารออยู่คืองานเพลงเมื่อไหร่จะมาครับเพลงใหม่
โอ้ เพลงอะผมอยากปล่อยมากสุดๆเลยครับผมก็น่ะอีกอึดใจเดียวรอก่อนรอก่อนครับผมได้ฟังแน่ได้ฟังแน่
อ้าวใจเดียวเนี่ยอีกหลายใจแล้วนะแฟนคลับรอ
อึดอีกครับอึดอีก แฟนคลับผมอดทนเก่ง
ทำไมเรารู้สึกว่าเราพิถีพิถันเยอะพอสมควรกับเพลงซิงเกิลใหม่ที่กำลังจะออกมา
ใช่ใช่เพราะว่าเอาจริงเราก็อยากจะทำคือช่วงที่เราทำเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีแค่โปรเจกต์เดียวนะครับมันอาจจะมีทำหลายๆโปรเจกต์ควบคู่ไปด้วยมันก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาในการทำเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะ ทำหลายๆโปรเจกต์แล้วกันว่าโปรเจกต์นี้ปล่อยออกไปแล้วมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยผมเราก็อยากจะพิถีพิถันในทุกๆโปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้มันก็เลยอาจจะใช้เวลานิดนึง
ตอนนี้มันถึงได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับถ้าถามเป็นตัวเลข
เอาจริงๆถ้า part ของผมมาเสร็จแล้ว ครับผม ก็
เร็วๆนี้สิ
เร็วๆนี้ใช่ครับ part ของผมว่าเสร็จแล้วก็เร็วๆนี้
featuring ครับ
ไม่รู้ครับ
โอเคนะคร
ครับผมั
บ
ฝากด้วยครับขอบคุณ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 ครับ